ว้าว ช่างเป็นการเดินทางที่แสนจะสนุกสุดเหวี่ยง เพลิดเพลินไปในทุกนาที แม้อนาคตมิอาจคาดเดาได้ แต่เราก็สุขใจที่ได้ใช้ทุกช่วงเวลานี้กับพวกคุณ โปรดจำไว้ว่านี่ไม่ใช่การจากลาที่แท้จริง พวกเราจะได้พบกันใหม่ในอีกไม่ช้า แต่ก่อนจะถึงเวลานั้น เป็นการเดินทางที่สุดมันสุดแสนจะตื่นเต้น มีทั้งขบขันการฟาดฟันปนดราม่าและเข้าน้ำตา เป็นธรรมดามีพบก็มีจาก งานเลี้ยงมีวันเลิกลา กาลเวลาล่วงเลยมาจนถึงสมควรที่เราต้องแยกย้าย แต่นี่ไม่ใช่การจากลาที่แท้จริง พวกเรายังคงรอคอยได้พบคุณ จะได้พบกันใหม่ ในอีกภพชีวิตหลังความตาย แม้เราเป็นปีศาจร้ายกาจเท่าไร เรายังรำลึกนึกถึงคุณเสมอ อย่าได้เศร้าไปตราบที่ยังอยู่ยังเวียนวนในห่วงทุกข์สักวันต้องได้เจอกัน ตักตวงความรักเฮฮาและความสุข ที่อยู่เหนือกฎเกณฑ์ใดๆ พวกเราสนุกสนานรื่นเริงซึ้งใจและกล่าว Good night ฝันดีนิทรา Thank you and good night ราตรีสวัสดิ์ ฮ่าฮ่าฮ่า มันเป็นทริปที่สุขสันต์ดังสวรรค์โดยฉันไม่ได้เพ้อไปเอง ฮ่าฮ่า กะจะเลี้ยงเครื่องดื่มเธอแต่โทษทีฉันไม่ทำอย่างนั้น ถอยไป ให้เธอเป็นดังคนพิเศษ เธอคือ Cherry of my eye ถึงคุณจะเช็คเอาท์ไปแล้ว แต่ฉันยังเคลียร์ห้องเก็บไว้รอคุณ บ๊ายบาย ก่อนจะไปเรามีสัมมนาคุณ คุณไม่ขอเราก็จะให้คุณ และสิ่งที่มอบให้คุณอาจทำคุณซึ้งจนหลั่งน้ำตา ถ้าคุณยังไม่ไป ฉันมีสักเรื่องจะกล่าวทิ้งท้ายไว้นะตรงนี้ แม้ว่าที่นี่ไม่ได้เลิศเลอเท่าไร แต่หวังคุณได้ความสุขใจ ตักตวงความรักเฮฮาและความสุข ไม่เพียบพร้อมแต่เราเต็มที่เพื่อคุณ เราต่างสนุกสนานรื่นเริงและซึ้งใจ เราต่างสนุกสนานรื่นเริงและซึ้งใจ เราสนุกสนานรื่นเริงซึ้งใจและกล่าว Good night Thank you and good night แม้เราเป็นปีศาจร้ายกาจเท่าไรเรายังรำลึกนึกถึงคุณเสมอ อย่าได้เศร้าไปตราบที่ยังเวียนวนในห่วงทุกข์สักวันต้องได้เจอกันตักตวงความรักเฮฮาและความสุขที่อยู่เหนือกฎเกณฑ์ใดๆ เราต่างสนุกสนานรื่นเริงและซึ้งใจ เราต่างสนุกสนานรื่นเริงและซึ้งใจ เราสนุกสนานรื่นเริงซึ้งใจและกล่าว Good night Thank you and good night ฝันดีนิทรา Thank you and good night ราตรีสวัสดิ์ตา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  ตักตวงความรักเฮฮาและความสุข ที่อยู่เหนือกฎเกณฑ์ใดๆ ขอบคุณที่ทำให้รื่นเริงซึ้งใจ ขอกล่าว Good night.